มันบ่แม่นหลังน้อยๆนะคะ ขออนุญาตแหวกหมอกม่านไป นั่งบักไม้บักเม่ บักโม่บักแตง อันเว้าก็เว้าเด้อลูกค้า สีดำนี่เป็นสีที่บึกบึนอีหลี feeling ให้ feeling นะ ตกแต่งจั่งซี้ หลังใหญ่แรงค่ะ แข็งแรง ปูกระเบื้องทั้งสองชั้นเลย อันราคา standard ตัวนี้ทราบกันดีอยู่ Product มันอะแสนสามนะคะ สเปคเหล็ก ไอ้ที่เพิ่มเนี่ยราวกันตกแล้วก็บาร์ แล้วก็หม้องนั่ง เออ ตรงปกบ่จกตากะ TZEvent ค่ะ ชอบในสเปค Product เรางานเหล็กเรา กะทีม TZEvent นำทีมโดยเจติ๊กกับบังซ่า ยินดีรับใช้เงินถึงพึ่งเจ๊ได้ค่ะ ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม งานเหล็กงานค้างก็ให้เจ๊เฮ็ดให้หั้นดอกเนาะ ว่าบ่หั้นดอก ได้ตรงตามสเปคแน่นอน confirm TZEvent ครับผม